สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่อีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นคลิปที่ผมเองจะมาแชร์วิธีการดูทางด้านของ Dashboard นะครับ หลายท่านคงจะทราบดีว่า Dashboard คืออะไร และในคลิปนี้จะเป็นคลิปวิธีการดูเบื้องต้น โดยที่เป็นวิธีการที่ผมใช้ดูทุกวันประจำทุกวันนะครับ ใช้ว่าทุกดูทุกเช้าเลยแล้วกัน คือทำมาใช้เองและดูเองด้วยนะครับ โดยที่สามารถจะใช้ได้ในการเทรดทองคำซึ่ง Dashboard นี้จะเป็น Dashboard ในการเริ่มต้นในการเทรดทองคำนะครับ อย่างที่เข้าใจนะครับในฝั่งของการเทรดทองคำนั้นจะมีตัวเลขหลายตัวเลข ผมก็นำเอามาไว้ใช้ใน Dashboard ในเว็บไซต์เดียว หรือในบล็อกเดียว หรือในแอปพลิเคชันเดียวนะครับ ฉะนั้นรอบนี้เราจะมาดูกันว่าแต่ละบล็อกหรือใช้คำว่าแต่ละกลุ่มแล้วกันนะครับ ว่ามีความหมายและสามารถดูได้อย่างไร วิธีการใช้งานใช้งานอย่างไร และให้เห็นภาพอย่างไรเรามาดูกันนะครับ ซึ่งในคลิปแต่ละคลิปนั้นอาจจะตัดต่อและอาจจะทำให้ทุกท่านดูในแต่ละ อี พี นะครับ ฉะนั้น อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกแล้วกันอ่ะเรามาดูกันนะครับ นี่คือหน้าตาของ Dashboard ครับ หลังจากที่เริ่มมีการสมัครและเริ่มมีการใช้งาน ซึ่งวิธีการสมัครก็ง่ายมากนะครับ สามารถดูได้ที่หน้าเว็บไซต์และวิธีการสมัครนะครับ โดยที่สามารถสมัครแล้ว Verify แล้ว และเราก็สามารถเข้าสู่ในหน้า Dashboard โดยหน้า Dashboard ที่ชำระเงินแล้วจะใช้งานโดยที่ไม่มีข้างล่าง ซึ่งหมายความว่าข้างล่างนี้คือจะเป็นลักษณะของหน้า Dashboard ที่ให้ชำระรายเดือนหรือรายปีนะครับ ฉะนั้นหลังจากที่มีการชำระและติดต่อที่ support ใน ไลน์ at FOREXMONDAY เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เป็นตัวเต็มแบบนี้ครับ นี่คือหน้า Dashboard เวอร์ชันสอง ซึ่งข้างหลังผมเองก็คือเป็นหน้า Dashboard นะครับ ฉะนั้นนี่คือตัวเต็มสามารถใช้งานได้ตั้งแต่กลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มที่ สอง และกลุ่มที่ สาม นะครับ สังเกตเห็นได้ว่าในกลุ่มสุดท้ายก็จะมีสถานะราคาทองคำและกรอบแนวรับแนวต้านโดยเฉพาะข้างล่าง เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละขั้นทีละตอนนะครับ เรามาดูหน้าแรกกันก่อน สังเกตเห็นได้ว่าในฝั่งของ Dashboard นั้นก็จะมีทั้งฝั่งของกลุ่มนะครับ ผมจะแบ่งกลุ่มดังนี้ นี่คือกลุ่มที่หนึ่งครับ กลุ่มที่หนึ่งคืออะไร กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มที่สามารถดูได้ว่าสถานะราคาทองคำในกลุ่มที่หนึ่งนั้นจะเคลื่อนไหวอย่างไร นี่คือกลุ่มที่สองครับ ผมจะนิยามเป็นกลุ่มที่สอง นี่คือกลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่สองคืออะไร กลุ่มที่สองก็คืออีกหนึ่งกลุ่ม และเดี๋ยวผมจะแบ่งรายละเอียดว่ากลุ่มที่สองมันคืออะไร และผมให้นิยามกลุ่มที่สองในแนวนิยามไหนครับ ส่วนกลุ่มที่สามครับก็คือกลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่สาม ฝั่งของกลุ่มที่สามก็จะเป็นทั้งฝั่งของแนวโน้มระยะสั้น เอ๊ะ ระยะสั้นคืออย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ และทางด้านของสถานะราคาทองคำกรอบแนวรับแนวต้าน โดยเฉพาะแผนการเทรดทองคำประจำวัน และบทความที่เกี่ยวข้องกับราคาทองคำจะสำคัญอย่างไรเรามาเรียนรู้กัน และผมจะแชร์ประสบการณ์วิธีการที่ใช้ และผมเองก็นำข้อมูลเหล่านี้มาให้ทุกท่านแชร์ให้ทุกท่านเพื่อให้เห็นว่าทองคำควรจะไปในสถานะไหนแบบไหนอย่างไรเรามาดูกันครับ แน่นอนเรามาดูกลุ่มที่หนึ่งกัน กลุ่มที่หนึ่งก็คือในฝั่งของเริ่มต้นเลยข้างบนครับ มันก็คือราคาทองคำนี่คือราคาทองคำเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับที่ทาง Dashboard จะมี ราคาทองคำไว้ ฉะนั้นเราสามารถดูราคาทองคำณตอนนี้ได้เลย ซึ่งวิ่งแบบ Real-Time ด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนทางด้านกลุ่มที่หนึ่งนะครับมีอะไรบ้าง อย่างที่บอกครับกลุ่มที่หนึ่งอาจจะจำเป็นที่จะต้องไปดูในหน้าเว็บไซต์ที่สำคัญนะครับ มีหลายเรื่องเลย โดยสามารถอ้างอิงในเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์ที่มีข้อมูลที่สำคัญได้ ซึ่งสามารถอ้างอิงได้ตรงนี้ครับ สามารถเข้าไปดูได้ในคลิกด้านล่างเลยนะครับ จะมีเว็บไซต์อ้างอิงได้อย่างชัดเจน โดยที่ท่านสามารถเข้าไปดูในแต่ละเว็บไซต์ที่แสดงให้เห็นถึงตัวเลขสำคัญทั้งกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม ได้เลย โดยไม่จำเป็นที่ต้องมาใช้งาน Dashboard ก็ได้ แต่ Dashboard นี้คือ Dashboard ที่สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องเปิดหน้าเว็บไซต์ทุกหน้าได้เลย และสามารถดูได้ ซึ่งผมเองนำมาใช้งานและผมก็ดูเองด้วยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือกลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สองคือไม่มีใน Real Time ซึ่งผมเองได้ทำการนำมาคำนวณและลงมาไว้ใช้เอง ซึ่งเป็นรูปแบบของ Real Time หรือเรียกว่า Real Yield ครับ ผมก็อาจจะอธิบายได้ในอนาคต ซึ่งเรามาดูกลุ่มที่หนึ่งก่อนนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ผมเองนิยามคำนี้ว่าเป็นกลุ่มที่สถาบันการเงินรวมทั้งกลุ่มของธนาคารกลางสหรัฐสาขาต่างๆ ให้ข้อมูลสำคัญ ฉะนั้นหมายความว่ากลุ่มนี้มักจะเป็นกลุ่มที่ผมเองให้ความสำคัญในระยะกลาง ระยะกลางของผมเองก็คือในช่วง สามถึงห้า วัน หรือในช่วงสัปดาห์สัปดาห์นั้น ฉะนั้นกลุ่มนี้ผมมักจะให้เห็นว่าตราบใดที่มีตัวเลขของธนาคารกลางสหรัฐสาขาต่างๆ ที่ให้ตัวเลขออกมา ผมจะนำตัวเลขนี้นำมาวิเคราะห์ หรือนำมาหามุมมองของตัวเองว่าทองคำควรจะไปทางไหนในช่วง สามถึงห้า วันนี้ ฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ยืนยันว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวในทิศทางนั้นๆ ในช่วง สามถึงห้า วันนะครับ เช่น ถ้าเกิดว่า Break Even สิบ ปี มีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง และ Break Even ห้า ปีมีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง นี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดว่าทองคำไม่สามารถขึ้นได้มาก เพราะไม่มีเงินเฟ้อเกิดขึ้น หรือทางด้านของกองทุน เอส พี ดี อาร์ ถ้าเกิดว่ามีการเทขายอย่างต่อเนื่อง หรือมีการถือครองน้อยลง แสดงให้เห็นว่านักลงทุนเริ่มมีการเทขายราคาทองคำในอนาคตก็อาจจะทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวร่วงลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประกอบกับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเลขต่างๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงราคาทองคำมีการปรับตัวลงหรือขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Balance Sheet หรือ ยู เอส LIBOR หรือในฝั่งของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งถัดไป หรือ Reverse Repo ทุกอย่างคือการคาดการณ์ของตัวเลขจากสถาบันต่างๆ ที่นำมาให้เราวิเคราะห์ว่าทองคำในกลุ่มแรกในระยะ สามถึงห้า วันนี้จะออกมาขึ้นหรือลง หรือทองคำขึ้นได้มาก หรือทองคำลงได้มาก หรือทองคำอาจจะขึ้นได้ไม่มาก หรือทองคำอาจจะลงได้ไม่มากนะครับ นี่คือกลุ่มที่หนึ่งเป็นระยะ สามถึงห้า วันครับ เรามาดูกลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สองผมจะนิยามคำว่าเป็นกลุ่มที่นักลงทุนตัดสินใจและนักลงทุนให้น้ำหนักว่าราคาทองคำไปทางไหนครับ โดยกลุ่มนี้มักจะให้น้ำหนักในระยะ หนึ่งถึงสาม วัน ซึ่งอาจจะเลยไปถึง สามถึงสี่ วัน แล้วแต่ว่า ทิศทางนั้นจะไปในทิศทางเดียวกันกับกลุ่มที่หนึ่งหรือไม่ โดยที่กลุ่มที่สองจะมีปัจจัยสำคัญไม่ว่าจะเป็นทั้งตารางที่หนึ่งหรือบล็อกที่หนึ่งนะครับก็มีทางด้านของดัชนีความกลัวของราคาทองคำถ้ามีการปรับตัวลงแสดงว่าดัชนีความกลัวของราคาทองคำของนักลงทุนอาจจะกลัวน้อยแต่ถ้ามีการขยับตัวสูงขึ้นอาจจะแสดงให้เห็นว่ามีความกลัวของราคาทองคำมากขึ้นอาจจะทำให้ทองคำลงในอนาคตซึ่งต้องใช้มุมมองในหลายอย่างมาประกอบกันนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งตัวอย่างแค่นั้นเองฉะนั้นกลุ่มนี้ผมจะมักให้น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งถึงสาม วันว่าราคาทองคำจะโดนกดดันให้ลงต่อหรือราคาทองคำจะหนุนให้ขึ้นต่อคือกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่นักลงทุนตัดสินใจคืออะไรคำว่านักลงทุนตัดสินใจหมายความว่านักลงทุนให้การลงทุนของราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนมันจะสะท้อนให้เห็นถึงในกลุ่มนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับเช่นอย่างที่บอกไปดัชนีความกลัวดัชนีความกลัวของราคาทองคำหรือดัชนีของหุ้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทองคำสิบห้าตัวโดยที่นำมาพลอตเป็น เอช ยู ไอ นะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวของนักลงทุนด้วยเช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งฝั่งของดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์ที่เกี่ยวเนื่องกับปัจจัยทางด้านของรัสเซียและยูเครนหรือปัจจัยทางด้านของสงครามเช่นเดียวกันนะครับประกอบกับมีทั้งฝั่งของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่นำมาคำนวณกับอัตราเงินเฟ้อคาดการณ์เรียกว่าอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงซึ่งใน Dashboard นี้เป็นรูปแบบของ Real Time ครับอาจจะหาที่ไหนได้ไม่ค่อยจะมีแต่ทางผมเองผมนำมาทำให้หลายๆท่านได้ดูเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจในการเทรดด้วยนะครับประกอบกับทางด้านของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลหรือแม้กระทั่งพันธบัตรชดเชยเงินเฟ้อด้านหลังผมนี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองของนักลงทุนที่จะสะท้อนให้เห็นถึงราคาทองคำในอนาคตเช่นเดียวกันซึ่งอาจจะใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสาม วันในมุมมองนี้เช่นถ้าเกิดว่าทองคำเคลื่อนไหวขยับตัวขาขึ้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรต้องปรับตัวลงหรือ Real Yield หรืออัตราผลตอบแทนที่แท้จริงต้องปรับตัวลงนะครับถ้าอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงปรับตัวลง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 อย่างต่อเนื่องทองคำอาจจะขยับตัวขึ้นก็ได้ในอนาคตหรือถ้าเกิดมีเหตุการณ์ สองสาม เหตุการณ์คล้ายกันไม่ว่าจะเป็นทั้งดัชนี เอช ยู ไอ ปรับตัวลงนะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรขยับตัวขึ้นหรือแม้กระทั่งอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงขยับตัวขึ้นอาจจะส่งผลทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงในอนาคตเช่นเดียวกันนี่คืออีกหนึ่งมุมมองและอีกหนึ่งวิธีการที่ผมนำมาใช้ดูในกลุ่มที่สองเป็นปัจจัยที่สำคัญไม่มากก็น้อยครับกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มที่ผมใช้ในการเทรดระยะสั้นต้องเข้าใจก่อนว่ากลุ่มที่สามนี้เป็นกลุ่มในระดับชั่วโมงเพราะวิธีการเทรดของผมเองอาจจะมีหลายวิธีแต่วิธีการเทรดระยะสั้นผมมักจะใช้ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับโดยเฉพาะฝั่งของสามตารางนี้หรือสามบล็อกนี้ถ้าเกิดสามบล็อกนี้ไปในทิศทางเดียวกันเช่นถ้าเกิดฝั่งของแร่โลหะเงินมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับฝั่งของ Gold Silver Ratio มีการปรับตัวร่วงลงทองคำมักจะขึ้นเสมอเช่นเช่นเดียวกันถ้าดอลลาร์ไปในทิศทางเดียวกันกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยถ้าเกิดว่าดอลลาร์มีการปรับตัวลงแร่โลหะเงินขยับตัวขึ้น Gold Silver Ratio ปรับตัวลงจะทำให้ หนุนทองคำขึ้นอย่างแรงเช่นเดียวกันในทิศทางกลับกันนะครับในฝั่งของดอลลาร์ถ้าเกิดมีการขยับตัวสูงขึ้นนะครับ Gold Silver Ratio มีการขยับตัวสูงขึ้นนะครับและแร่โลหะเงินเป็นการปรับตัวลงทองคำก็โดนกดลงเช่นเดียวกันนี่คือในทิศทางของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเกี่ยวกับสภาพคล่องของธนาคารกลางสหรัฐครับประกอบกับในฝั่งของถ้าในมุมมองของทางด้านการทหารหรือทางด้านของสงครามในฝั่งของดอลลาร์ครับมักจะไปในทิศทางเดียวกันกับทองคำฉะนั้นกราฟจะเป็นอย่างนี้ครับทองคำมักจะไปในทิศทางเดียวกันกับกลุ่มนี้ครับดอลลาร์ขยับตัวขึ้นแร่โลหะเงินขยับตัวขึ้นและ Gold Silver Ratio ขยับตัวลงเช่นเดียวกันถ้าทองคำขยับตัวขึ้นจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าทองคำขยับตัวลงครับมักจะเกิดปรากฏการณ์นี้ครับดอลลาร์ขยับตัวลงแร่โลหะเงินขยับตัวลงและ Gold Silver Ratio ขยับตัวขึ้นมันจะขยับตัวขึ้นในลักษณะของมุมมองในระยะสั้นฉะนั้นในฝั่งของสามบล็อกนี้ผมจะใช้วิธีการดูถ้าเกิดดูยังไม่ออกหรือดูยังไม่เข้าใจว่ามันขยับตัวขึ้นหรือคือมันขยับน้อยมากเกินไปผมจะใช้วิธีการในการดูโดยเปอร์เซ็นต์ครับเปอร์เซ็นต์ครับนี่คือเปอร์เซ็นต์นะครับสังเกตเห็นนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับฉะนั้นตราบใดที่เปอร์เซ็นต์ไปในทิศทางเดียวกันที่กล่าวไว้ข้างต้นเช่นถ้าเกิดว่าทองคำมันจะขยับตัวขึ้นแร่โลหะเงินเปอร์เซ็นต์ต้องบวกครับมีการขยับตัวขึ้นหรือบวกขึ้นนะครับมันต้องมีการขยับตัวขึ้นแต่ถ้าแร่โลหะเงินและทองคำปรับตัวในทิศทางขาลงแร่โลหะเงินก็ต้องบวกลงเช่นเดียวกันในมุมมองของ Gold Silver Ratio และฝั่งของดอลลาร์ต้องไปในทิศทางฝั่งของตรงกันข้ามทองคำด้วยในฐานะของการลดสภาพคล่องแต่ถ้าในฐานะของสงครามดอลลาร์ต้องมีการขยับตัวขึ้นหรือเป็นบวกขึ้นนี่คือวิธีการดูโดยง่ายนะครับสำหรับในฝั่งของกลุ่มนี้และแน่นอนในฝั่งของตารางที่เหลือของกลุ่มนี้นะครับอย่างที่เข้าใจมันจะสามารถบอกได้ในระยะ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นฉะนั้นสามารถเรียนรู้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านเพจหรือทางด้านของไลฟ์ต่างๆที่ผมจะพยายามอธิบายทุกครั้งเลยนี่คือวิธีการดูเบื้องต้นฉะนั้นกลุ่มที่สามนี้จะใช้ในระยะหนึ่งวันถึงสองวันเท่านั้นหรือในระดับชั่วโมงเท่านั้นครับไม่ไกลมากนี่คือข้อที่ควรระวังสำหรับการใช้กลุ่มที่สามครับเรามาดูของทางด้านของสถานะราคาทองคำนะครับสถานะราคาทองคำสังเกตเห็นได้ว่าจะมีทั้งสถานะขาขึ้นขาลงและสถานะวิ่งอยู่ในกรอบสถานะราคาทองคำสะท้อนถึงอะไรสถานะราคาทองคำคือเครื่องสะท้อนจากกลุ่มที่หนึ่งในระยะกลางนะครับและกลุ่มที่สองในระยะสั้นโดยเฉพาะนำมาพลอตจากกลุ่มที่สามฉะนั้นสถานะราคาทองคำนั้นจะให้น้ำหนักสองกลุ่มเท่านั้นก็คือกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามครับนี่คือกลุ่มที่สองนะครับและกลุ่มที่สามเท่านั้นนี่คือกลุ่มที่สามครับฉะนั้นสถานะราคาทองคำคือสถานะที่เกิดขึ้นมาแล้วและจะให้น้ำหนักว่าในกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามนั้นให้น้ำหนักสถานะราคาทองคำขึ้นหรือลงมากขนาดไหนวิธีใช้วิธีใช้ยังไงสมมุติว่าคุณเองได้เข้าออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับทางคุณเองได้เข้าออเดอร์เรียบร้อยแล้วและคุณถือสถานะ buy แต่เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่ากราฟมันจะขึ้นต่อถ้าเกิดคุณไม่สามารถดูอย่างอื่นได้ให้ท่านมาดูที่สถานะราคาทองคำครับถ้าคุณถือสถานะ buy ไปแล้วคุณจะต้องให้เห็นว่าหรือคุณจะต้องดูสถานะราคาทองคำโดยที่สถานะราคาทองคำสถานะขาขึ้นจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่น สามสิบเจ็ด สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ หรือ หกสิบ คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าสถานะราคาทองคำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในสถานะขาขึ้น คุณถือ buy อยู่ถือต่อครับ แต่ถ้าเกิดว่าสถานะขาขึ้นปรับตัวลงโดยคุณถือ buy ไว้ ฉะนั้นถ้าเกิดสถานะราคาทองคำปรับตัวลงเช่น สถานะราคาทองคำขาลงเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบหก ห้าสิบ แต่คุณถือ buy ไว้ และสถานะขาขึ้นนี้ปรับตัวลงเป็น สามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สวนทางกันแบบนี้ให้คุณเตรียมจัดการกับออเดอร์ได้เลยครับ นี่คือวิธีการมองเบื้องต้นเช่นเช่นเดียวกันสถานะขาลง ถ้าคุณถือ sell อยู่ และสถานะขาลงเพิ่มขึ้นจาก สามสิบสอง สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ หรือ หกสิบ หรือขึ้นไปเรื่อยๆ สถานะขา sell คุณถือก่อนครับเช่นเช่นเดียวกัน ถ้าคุณถือสถานะขา sell แล้ว สถานะขาขึ้นเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ด สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ และสถานะขาลงลดลง สามสิบสอง สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า เหลือต่ำลงสถานะที่คุณ sell อยู่ควรจัดการกับออเดอร์ได้ครับ หรือหนีก็ได้ นี่คือวิธีการที่นำมาไว้ใช้เบื้องต้นในสถานะขาขึ้นขาลงเป็นเพียงแค่ตัวยืนยันว่ามันจะขึ้นต่อหรือลงต่อเท่านั้นไม่สามารถนำมาไว้ใช้ในการตัดสินใจในการเข้าเทรดได้ในครั้งนี้ครับ ส่วนกรอบแนวรับแนวต้านนะครับ ส่วนตัวผมเองผมจะให้น้ำหนักนะครับในระยะสั้นถึงระยะกลางเท่านั้น และจะปรับเปลี่ยนทุกๆการทะลุแนวรับแนวต้านฉะนั้นสามารถติดตามได้ต่อเนื่องครับและทุกวันจะมีการอัปเดตตลอดเวลานะครับ ประกอบกับทางด้านของแผนการเทรดประจำวันโดยที่ในตอนนี้จะสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่ณวันนี้ณในตอนอัดคลิปนี้นะครับ สถานะในส่วนของการเทรดทองคำนั้น ฝั่งของอันแรกจะเป็นฝั่งขา bet หรือเรียกว่าระยะสั้นจะมีแผนโผล่มาในทุกระยะสามารถติดตามได้ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ไลน์ Open Chat ของกลุ่ม Dashboard ประกอบกับจะมีแผนทุกวันครับ ก็จะมีแผนในลักษณะนี้ ถ้าเข้าแผนตำแหน่งไหนก็เปิดสถานะนั้นนะครับ โดยใช้ฝั่งของ Dashboard ด้านบน ด้านกลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มที่ สอง กลุ่มที่ สามนำมาเป็นตัวการตัดสินใจด้วยนะครับ ประกอบกับแผนที่สองนี่นี่คือแผนนะครับ แผนที่ สอง จะให้มา สาม แผนนะครับ ก็คือเพื่อให้ทุกท่านตัดสินใจว่าเกิดเข้าแผนไหน และตัดสินใจว่าคุณสามารถวิเคราะห์ได้อย่างไร โดยบทความและข่าวสารก็สามารถติดตามได้ว่าปัจจัยที่พึงระวังนะครับ คุณสามารถติดตามและคลิกดูได้ที่ลูกโลก คุณก็สามารถก็ดูได้เลยว่าปัจจัยที่พึงระวังควรมีอะไรบ้างและดูอะไรบ้างนะครับ นี่คืออย่างเช่น ในฝั่งของสหรัฐเผยการคว่ำบาตรก็สามารถอ่านได้ว่าอืมถ้าเผยแล้วควรจะติดตามกับราคาทองคำอย่างไรนะครับ นี่คือปัจจัยทางด้านเบื้องต้นของ Dashboard โดยที่นะครับอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่สำคัญที่เป็นฟีเจอร์กำลังทดสอบและจะใช้งานได้ในอนาคตไม่ใช่อนาคตใช้คำว่าจะใช้งานได้ในเร็วๆนี้ก็คือฟังก์ชันของ Inbox ครับ Inbox คืออะไร Inbox ก็คือในฝั่งของข้อความสำคัญ ในฝั่งของข้อความทุกเช้า ในฝั่งของการเทรดทุกเช้า ในฝั่งของการข่าวที่สำคัญจะเข้ามาสู่ใน Inbox ของท่านทุกๆ ช่วงที่สำคัญ ซึ่งผมจะแจ้งทางกลุ่ม ไลน์ นะครับหรือแจ้งทาง Twitter อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามครับ ในฝั่งของ Dashboard นี้ไม่ได้มีแค่ Dashboard นะครับเราก็จะมี ทั้งกลุ่ม ไลน์ ด้วยนะครับ โดยที่นี่คือกลุ่ม ไลน์ นะครับ ก็จะสามารถพูดคุยกันได้ และจะมีการเช็คทุกเดือนทุกรอบเดือนว่าในกลุ่ม ไลน์ นี้ทุกท่านใช้งานใน Dashboard และดึงประสิทธิภาพการใช้งานใน Dashboard ได้อย่างเต็มที่ ฉะนั้นนี่คือ Dashboard เบื้องต้น วิธีการใช้งานเบื้องต้น ซึ่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนและมีการเปลี่ยนแปลงต่อเนื่อง เพราะทุกข้อมูลสำคัญถ้าไม่เกี่ยวเนื่องกับราคาทองคำผมจะไม่นำมาไว้ใช้ หรือจะไม่นำมาให้ทุกท่านเห็น แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงทันที ไม่ว่าจะเป็นทั้งบล็อกที่หนึ่งบล็อกที่สองบล็อกที่สามจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลสำคัญ ถ้าข้อมูลไหนไม่สำคัญจะตัดทิ้งทันที เพื่อให้ทุกท่านใช้ข้อมูลสำคัญในการตัดสินใจในการเทรดทองคำได้ดีในอนาคตครับ และนี่คือในส่วนของเบื้องต้นของการใช้ Dashboard อยากให้ทุกท่านทดลองใช้และลองใช้ดูนะครับ จะมีค่าบริการในส่วนของ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับสำหรับรายเดือนและ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทสำหรับรายปี แนะนำว่าเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวด้วยกัน และเราจะมาใช้เครื่องมือนี้เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการเทรดนะครับ ย้ำเครื่องมือนี้ไม่ได้มีการชักชวนชี้นำหรือชี้ชวนลงทุนใดๆทั้งสิ้นครับ เป็นเพียงแค่อีกหนึ่งเครื่องมือให้ทุกท่านประกอบการตัดสินใจ และเป็นเครื่องมือที่อยากให้ทุกท่าน winner take all สำหรับทองคำในครั้งนี้ ฉะนั้นวันนี้คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ เจอกันอีกทีคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ